คลิปนี้ก็คือปั่นจักรยานไปน้ำตาไหลไป ใครที่ไม่ชอบดราม่าเลื่อนผ่านได้เลย ส่วนคนที่ชอบก็มาดูเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เช้าวันนี้หิมะตกหนักมาก แต่ที่ไวกว่าหิมะก็คือลูกน้อยทั้งสองของดิฉันนั่นนั่งอยู่บนรถแล้ว พากันนั่งรอแม่อย่างสิ้นหวังเมื่อไรจะได้ไปสักที ไหนจะตั้งกล้องไหนจะไปเอาจักรยานอีกจะถึงโรงเรียนกี่โมงแม่ ตอนที่ดูพยากรณ์อากาศก็ทำใจไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละว่าวันนี้หิมะจะตก แต่ก็ไม่คิดว่าหิมะจะเม็ดใหญ่จะตกช่ำขนาดนี้ ก่อนหน้านี้คือไปส่งลูกเสร็จเราก็เดินกลับบ้านมาเอาจักรยานปั่นไปทำงานต่อใช่ไหม ซึ่งดิฉันไปเกือบไม่ทันเข้างานจ้ะ วันนี้ก็เลยต้องเปลี่ยนแผนแบบใหม่แบบสับปั่นจักรยานไปส่งลูกที่โรงเรียนเลยจ้ะ โรงเรียนอยู่ห่างจากบ้านใช้เวลาในการเดินไม่ถึง 5 นาที แต่ตอนนี้แม่ทำงานไงเสี้ยววินาทีก็มีค่า อย่างน้อยไปถึงที่ทำงาน6:59ก็ยังนับว่าไม่สายไง ไม่ไกลก็จริงแต่ไหนก็จะเดินกลับบ้านก็จะมาเอาจักรยานมันใช้เวลาหลายนาทีอยู่นะ ถ้าหัวหน้าฟังภาษาไทยรู้เรื่องแล้วผ่านมาเห็นคลิปนี้คงน้ำตาไหล เลือกคนไม่ผิดแล้วจริง ๆ มีความพยายามที่จะไปทำงานมาก หัวหน้ามีเซลด้วยนะ ถ้าวันไหนมองไปเห็นจักรยานสีดำคันนี้จอดอยู่แสดงว่าปุกกี้มาถึงที่ทำงานแล้วโล่งใจไปไม่ต้องโทรตามคนอื่น แต่ปุกกี้เนี่ยกำลังจะตรอมใจ เปิดประตูออกมาเห็นหิมะกระพือแบบนี้เข่าแทบทรุดอ่ะไม่เป็นไรงั้นเราออกเช้าหน่อยจะได้ปั่นไปด้วยความระมัดระวัง ความจริงต้องไปส่งลูก6:30แต่เราไปเช้าก่อนเวลาเกือบทุกวัน ครูบางคนเขามาเร็วไง แต่ว่าเราก็จะเข้าไปแบบเร็วแบบ 10 นาทีอย่างนี้ก็ไม่ได้ เพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาทำงานของครูเนาะแต่ถ้าเป็นสัก 3-4 นาทีก่อน6:30เนี่ยก็สามารถทำได้ไม่น่าเกลียดวงเล็บเฉพาะครูบางคนนะ บางคนก็คือต้อง6:30เป๊ะสามแม่ลูกก็ไปยืนรอครูที่หน้าประตูโรงเรียนเลยจ้ะอารมณ์แบบว่าครูเปิดประตูปุ๊บวิ่งเข้าเลย และแน่นอนเด็กหญิงเอลิซากับเด็กชายออสการ์ชนะเลิศไปคนแรกเสมอ พอไปถึงลูกสาวก็จะถามว่ามามาแล้วเด็กคนอื่นไปไหน แม่ก็ใช้มุกนี้แหละ เดี๋ยวเพื่อนก็มาลูกเพื่อนมาช้า เรามาคนแรกเราเป็นผู้ชนะ ความจริงก็คือเพื่อนยังไม่ตื่นเลยเพื่อนยังนอนอยู่เลยแต่ปรากฏว่าวันนี้ลูกไปโรงเรียนสายนะจ๊ะแม่ก็ไปทำงานไม่ทันปอมัวแต่วิ่งเก็บกล้องไม่ใช่ไม่ใช่ ไปทันไปทัน วันนี้ครูมาช้าจ้ะสามแม่ลูกก็ยืนตากหิมะรอครูมาเปิดประตู คือที่โรงเรียนเขาจะมีแม่ครัว แต่ว่าแม่ครัวไม่ได้เป็นคนที่คอยดูแลเด็กไงครูมา6:31 นาทีก็จะเข้าไปข้างในถอดชุดจัดของอะไรให้ลูกเสร็จออกมาตายแล้ว6:35และนี่ให้ดูความกระพือของหิมะวันนี้จ้าสภาพที่ดิฉันต้องฝ่าฟันไปให้ได้ แต่ไม่เป็นไรเรามีแว่นตากันหิมะกันลมกันฝนต่างๆ แว่นตาอันนี้มีความสามารถพิเศษช่วยให้สมรรถนะในการมองเห็นลดลงแบบมองไม่เห็นอะไรเลย เกือบขิดเพราะแว่นตาอันนี้นี่แหละคือหิมะมันเกาะ แล้วพอเราปัดยิ่งปัดมันก็ยิ่งเป็นน้ำแบบโอ้ my god ไม่ใส่ยอมให้หิมะกระพือตากระพือหน้ายังดีกว่าภาพในคลิปนี้คือขากลับแล้วนะคะ ไปไม่ได้ถ่ายเพราะว่าเดี๋ยวจะไปไม่ทันวันนี้อย่างที่บอกหิมะตกฉ่ำมากเม็ดใหญ่มากแล้วเราก็ปั่นช้าไม่ได้ไงและพอยิ่งปั่นเร็วแรงปะทะมันก็ยิ่งมากก็คือเหมือนเรา ปั่นจักรยานตากฝนนั่นแหละอารมณ์แบบนั้นเลยคือมันเจ็บหน้ามากเจ็บหน้าทั้งหิมะเข้าตาแบบทำตาลีๆปั่นไปอะ
ทั้ง สภาพ
ก็คือเปียกทั้งเจ็บหน้าเจ็บตาทั้งกลัวล้มทั้งเปียกจังหวะนี้ก็คือปั่นไปน้ำตาไหลไปเศร้ากับชีวิตที่ต้องมาเจออะไรแบบนี้ใช่ไหมไม่ใช่
ซก จัง ไป แสบตาทาครีมกันแดดมา
ฟ้าก็มืดหิมะก็ตกทาครีมกันแดดมาทำไมก่อน
ทุกคน
นึกภาพออกไหมครีมกันแดดเนี่ยพอมันเจอน้ำมันก็จะไหลเข้าตาเราโอ้แสบมากยิ่งปัดยิ่งแสบทำได้อย่างเดียวก็คือต้องล้างออกเท่านั้นหิมะกระแทกตาก็มองจะไม่เห็นทางอยู่แล้วยังจะมาแสบตาจากครีมกันแดดอีกมันไม่มีแสงแดดก็จริงแต่ว่าพอเราอยู่ข้างในตึกมันก็มีแสงฟงแสงไฟแล้วเราเป็นแบบชอบทาครีมกันแดดลืมคิดไงว่าถ้ามาเจอหิมะตกแล้วมันจะแสบตากางเกงกับเสื้อเนี่ยไม่เปียกเพราะว่ามันกันน้ำความที่รีบมากลืมเอาหมวกที่เสื้อ
กัน กาง แต่ด้วย
hoodie อ่ะปิดขึ้นไปข้างบนหมวกกันน็อกอีกชั้นหมวกกันน็อกปั่นจักรยานมันก็จะเป็นรูๆใช่ไหมโอ้เปียกทั้งหมวกนักประดาน้ำทั้งผมคือหัวเปียกซกอะไปทำงานสภาพทางหลังหิมะตกแถวตรงบ้านดิฉันเนี่ยเขามาดูแลถนนดีนะแต่บริเวณตรงแถวโรงพยาบาลโอ้วุ้นมากนี่ให้ดูสภาพทางแถวโรงพยาบาลโอ้โหวุ้นมะพร้าวชิดซ้ายไปเลยจ้ะบางช่วงก็คือแบบทั้งวุ้นทั้งน้ำแข็งไม่กล้าปั่นเดินจูงจักรยานอย่าเรียกว่าเดินดีกว่าวิ่งจูงจักรยานบอกว่ากูไปไม่ทันเข้างานต้องวิ่งพอไปเจอช่วงที่แบบทางดีๆหน่อยก็ค่อยปั่นต่อและทั้งหมดทั้งมวลวันนี้ดิฉันทำลายสถิติตัวเองใหม่จ้ะปกติปั่นจากบ้านไปที่ทำงาน7กิโลเนี่ยเร็วสุดคือ20นาทีแต่เช้านี้คิดว่าตัวเองสายแล้วไงก็เลยแบบขยึกขยือปั่นแบบกระหืดกระหอบไปมากไปถึงที่ทำงานสรุปว่าปั่นไปแค่17นาที
โอ้ แต่
Guinness Book ทักมาหลังไมค์ได้นะคะลืมบอกไปเผื่อคนที่เข้ามาติดตามใหม่จักรยานที่ปั่นเนี่ยเป็นจักรยานไฟฟ้านะคะมันก็จะช่วยทุ่นแรงได้เยอะพอสมควรแต่ก็หอบอยู่แบบว่าไปถึงที่ทำงานคือลิ้นจุกปากอะเปลี่ยนชุดเข้าทำงานแล้วถึงตอนกินข้าวเที่ยงก็ยังหอบอยู่ หอบมากจริงๆวันนี้ตอนที่ปั่นไปก็มีแวบเข้ามาในใจแม่งทำไมชีวิตต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยวะแต่พอลองได้คิดทบทวนดูดีๆเราไม่ได้สู้ไปคนเดียวหรอกเด็กสองคนในรถพ่วงนั่นก็สู้ไปกับเราด้วย
แต่เอาจริงๆแต่
พอได้กลับมานั่งดูคลิปนี้อีกทีมันก็อดคิดไม่ได้ทำไมเด็กสองคนนี้เก่งจังเก่งกว่าเราอีกเอลิซาเพิ่งจะ3
เด็กหญิง
ขวบเด็กชายออสการ์เพิ่งจะขวบ8 เดือนพาตื่นตี
แม่
5ก็ตื่นไม่มีงอแงไปยืนรอครูตากหิมะด้วยกันก็ไม่มีบ่นสักคำ
พา ไปถึงโรงเรียนเช้ามากเพื่อนคนอื่นยังไม่มาก็เล่นกันอยู่สองคนพี่น้อง
เด็กๆยังเล็กมากคงยังไม่รู้เรื่องหรอกใจจริงแม่อยากบอกว่าขอโทษนะที่วันนี้พาหนูมาลำบากทนอีกหน่อยแล้วกันถ้าแม่มีใบขับขี่แล้วคงสบายขึ้นวันไหนปั่นจักรยานฝ่าหิมะแล้วรู้สึกท้อแท้ก็ให้จงคิดไว้ว่าขนาดเด็กๆสองคนยังสู้ไม่บ่นเลยสักคำเมื่อก่อนตอนที่ยังโสดก็อยากเป็นคนสวยตอนนี้ไม่เอาแล้วอยากเป็นคนที่ถูกหวยเป็นคนรวยที่มีเงินใช้เหลือๆว่าแล้วก็ไปจ้ะไปทำงานหาเงินซื้อหวยประสบการณ์ชีวิตวันนี้สอนให้รู้ว่าอย่าทาครีมกันแดดปั่นจักรยานในวันที่หิมะกระพือไม่อย่างนั้นคุณจะแสบตามากน้ำตาไหลตลอดทางเล่าว่าแต่พอใกล้ไปถึงที่ทำงานมันไม่แสบแล้วนะคือมันเปียกจนครีมกันแดดมันไหลออกไปหมดแล้วไงขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเฮดัว
อด อืม ไป ไม่ ลืม ขอบ